สวัสดีครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ นับใบโพแล้วก็ได้แปดใบนะครับ ด้านหลังเป็นหลักกระดาษ เนื้อออกเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่เหมือนกับองค์ที่มาให้ชมในคลิปที่แล้วนะครับ องค์ในคลิปที่แล้วจะเนื้อจะเป็นสีขาว แต่องค์นี้เนื้อเป็นสีเหลือง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่องของปูนที่งอกขึ้นมา แล้วก็ผิว เราสังเกตได้ชัดเจนว่าผิวจะไม่ราบเรียบ ด้านหลังมีรอยปีรอยแยกนะฮะ มีรอยปูไต่หนอนด้น แล้วก็มีเส้นลักที่ยังหลุดไม่หมดฝังติดอยู่นะครับ แล้วก็พื้นผิวก็ไม่ราบเรียบเช่นเดียวกันนะ สังเกตตรงนี้นะฮะ ผิวในส่วนที่ต่ำจะมีสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ส่วนสีน้ำตาลก็เป็นเนื้อพระซึ่งเป็นส่วนที่สูง มาดูตรงขอบด้านข้างนะฮะ ก็เห็นรอยปีรอยแยก แล้วก็มีเส้นลักฝังอยู่นะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ตามเส้นซุ้มด้านนอกนะ ตามขอบ เห็นปูนงอกจับเป็นสีขาวชัดเจน ด้านในองค์พระงดงามนะฮะ เห็นเส้นแซมใต้ฐานที่สอง เส้นแซมใต้ตัก การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร เลื่อนขึ้นไปดูพระเศียรนะฮะ เราจะเห็นเกศเป็นป้อง เห็นพระกันชัดเจน เห็นใบโพธิ์ชัดเจนนะครับ มาดูขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก แล้วก็มีปูนงอก มีเส้นลักฝังอยู่นะครับ ด้านในเราจะเห็นพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบ เห็นพระกันด้วยนะฮะข้างนี้ เห็นเส้นแซมใต้ตัก เส้นแซมใต้ฐานที่สองชัดเจน มาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เราก็เห็นเนื้อพระด้านในนะครับ อย่างเม็ดนี้จะเป็นดินกำแพง นอกนั้นเราก็เห็นจุดดำจุดแดงนะฮะ เห็นเศษลักที่ยังหลุดไม่หมด ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีเส้นลักเก่านะฮะ มีพระธาตุหินมงคลสีขาวแบบนี้นะ ขาวนวลนะครับ เห็นจุดสีดำของฐาน สีดำของลัก เส้นซุ้มนะฮะ ด้านในของเนื้อพระก็มีมวลสารให้เห็น เห็นสีขาว ของผงพุทธคุณ รอบๆบริเวณทั้งสองด้านนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมา หนา เนื้อพระ มีการเซตตัวให้เห็นชัดเจนในด้านข้าง รูปนี้เป็นรูปที่ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเพื่อดูเนื้อพระ ว่าด้านในของเนื้อพระมีมวลสารอะไรบ้าง เราจะเห็น จุดดำจุดแดงนะครับ เห็นผลึกแคนไซต์นะฮะสีแวววาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นปูนที่งอกขึ้นมา สีขาวด้านๆ พื้นผิวนะฮะเราจะเห็นลักที่ยังหลุดไม่หมด เห็นพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ เห็นเศษถ่านเศษลักเต็มไปหมด เส้นซุ้ม ทั้งด้านในด้านนอกข้างๆเส้นซุ้มมีปูนงอกขึ้นมาหนา พระอุระซอกแขนนะฮะ เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาหนาเป็นคราบชัดเจน ฐานล่างสุดนะฮะ มีการเซตตัวบริเวณตรงขอบฐาน ด้านล่าง ฐานสิงห์กับฐานที่สอง เส้นนี้เป็นเส้นแซม ใต้ฐานที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของฐานที่สองและฐานสิงห์ เข่าซ้ายนะฮะไม่มีเส้นชายจีวร บ่งบอกว่าเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร มีพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะฮะที่มีเส้นชายจีวร นอกนั้นไม่มีเส้นชายจีวร รูปพระอุระเราจะเห็นเส้นอังสะตรงนี้ชัดเจน เห็นร่องสกติ ตรงนี้นะครับ พระเกศนะเป็นป้องเหมือนเกศบัวตูมนะครับ แล้วก็เห็นใบโพธิ์ พระพักตร์มีรอยแตกเก่ามีมวลสารสีดำฝังติดอยู่นะครับ พระกันสองข้างมีปูนงอกขึ้นมาทับ ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ พื้นผิวในส่วนที่ต่ำ มีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมด เห็นจุดสีขาวของผงสมเด็จของผงพระพุทธคุณทั่วทั้งองค์นะครับ โดยเฉพาะตามส่วนที่สูงเช่นเส้นซุ้มนี้เราจะเห็นชัดเจนนะฮะ ส่วนด้านล่างนะฮะ ในส่วนที่ต่ำนะครับ ก็ยังพอมองเห็นนะฮะแต่เนื่องจากมีปูนงอกขึ้นมาทับก็เลยทำให้ มองเห็น ไม่ค่อยชัดเจนนัก เห็นร่องรอยของลักเก่านะฮะแล้วก็ปูนงอกขึ้นมาทับ สีของลักนะฮะเป็นสีของความเก่า แสดงว่าปูนงอกขึ้นมาทับนานแล้ว ตรงนี้เป็นเส้นแขนนะครับ วงแขนตรงหน้าตัก ผิวนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ มีการเซตตัวชัดเจน ซอกแขนในส่วนที่ลาดเอียง ปูนเกาะจับนะฮะ การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ เราจะเห็นเส้นพระบาทของ ขาซ้ายอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นขาขวา ตรงนี้เป็นฐานที่สองนะฮะ เส้นแสงใต้ฐาน สีของปูนแห้งนะฮะ ถือว่าโอเค ความเก่าความใหม่สามารถแยกแยะได้จากสีสันนะครับ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นมวลสารชัดเจนกว่าด้านหน้านะฮะ โดยเฉพาะพวกจุดดำจุดแดง ที่เป็นหินมงคลนะฮะ สี เทานวล จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณก็เห็นเต็มไปหมด ลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดอยู่ตรงนี้นะฮะ หยดน้ำยาเช็คอายุลงไปนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมสวยงาม ไม่กระจายหายไปไหน ฟองอากาศก็ขึ้นมานะฮะ โดยเฉพาะเม็ดนี้เป็นเม็ดโตเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เริ่มจะโตขึ้นมา ลักษณะของฟองอากาศที่ขึ้นมาก็บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุถึงยุคนะครับ กลับมาดูด้านหน้านะฮะ ดูความงดงาม ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สังเกตดู เนื้อหาของพระสมเด็จที่ แท้นะฮะ จะมีน้ำมีนวล ไม่แข็งกระด้าง พระแท้พระไม่แท้นี่แยกแยะไม่ ยากนะฮะ ถ้าเราเห็นบ่อยนะฮะ เห็นจุดจินตา เราจะรู้เลยว่าองค์นี้เป็นพระที่ แท้ถึงยุคนะครับ เนื่องจากผิวพรรณ เนื้อหามีชีวิตชีวา มีความหนึบนุ่มนะฮะ เวลาเราดูเนี่ยมันซึ้งตานะครับ พระใหม่พระ เลียนแบบ เนื้อหาจะแข็งกระด้างนะครับ พระพักตร์นะฮะ เราจะเห็นพวกจุดดำจุดแดงที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็ถือว่าพระองค์นี้ มีมวลสารหลักครบนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ